อยากฟินกัวซาฟินฟิน อย่าลืมน้ำแข็ง ฟินมากบอกเลย สมมุติว่าวันนี้หางตาตกใช่ไหม ต้องดูก่อนว่าสาเหตุของหางตาตกคืออะไร คือกล้ามเนื้อบริเวณนี้ตกใช่ไหม กล้ามเนื้อตรงนี้คือกล้ามเนื้อหน้าผากทำหน้าที่หิ้วช่วงหัวตากัวซาปีกนกวิธีการจับ ถ้าแก้ปัญหาจับแบบจิกๆอ่ะแก้ปัญหา นี่อย่างนี้ อันนี้ อันนี้คือหางตาถูกไหม วนอย่างนี้ไป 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 ทุกครั้งนะคะที่วนปุ๊บ และให้ยกขึ้นถึงขมับ ส่วนตรงบริเวณนี้ วนนะคะ ย้ำนะ วนเป็นวงกลม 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 อ่า วนสักพักหนึ่ง วนสักพักหนึ่งยังไงต่อ ยกขึ้นถึงขมับ นะคะ